สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่เกมสุดหัวร้อนในเกม Cuphead เจ้าหัวถ้วยนะครับ โอเค เราจะมาลุยกันต่อใน part ที่ ห้า กันเลย เดี๋ยวกด เริ่มเกมกันเลยนะครับ กับเจ้า Cuphead และ Mugman สองพี่น้อง สุด อลเวงและ เจ้าเล่ห์เพทุบายกับภารกิจที่ต้อง จัดการ ทวงวิญญาณลูกหนี้นะครับ ให้กับราชาปีศาจตามที่ เจ้า Cuphead และ Mugman ได้ไปเสียพนันไว้ในคาสิโนนั่นเอง โอเค ตอนนี้เราก็ได้รวบรวมวิญญาณของ ลูกหนี้ของราชาปีศาจไปได้ประมาณเกือบครึ่งหนึ่งแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินทาง ไปทวงหนี้ ลูกหนี้ของเจ้าราชาปีศาจกันต่อเลย เดินอ้อมมาหลังหุบเขานะครับ เอ๊ะ ตรงนี้มีหอคอย เหมือนเป็น มังกรล้อมรอบอยู่ กับบอสที่มีชื่อว่า Grim Matchstick นะครับ ในด่านที่มีชื่อว่า การละเล่นแห่ง เปลวเพลิง โอเค จะต้องเจอกับลูกหนี้ที่เป็นศัตรู ที่สุดแสน ยากเย็นแสนเข็ญแค่ไหน เดี๋ยวเราเข้าไปลุยกันในเกมเลย Let's go โอเค เริ่มมาที่ด่านบนท้องฟ้า เอ้า ศัตรูเป็นเจ้ามังกรจริงๆด้วยครับ โอ้โห เราต้องกระโดดอยู่บนก้อนเมฆ เอื้อล่วงไปแล้วหนึ่งรอบ ระวังไอ้เจ้า คลื่นวงแหวนพลังที่เจ้ามังกรมันปล่อยออกมาด้วย ออกมาจากตานะครับ ยิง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 กระโดดหลบ สีชมพู น่าจะแพรรี่ได้ แต่ไม่ขอเสี่ยงแล้วกัน เฮ้ย มันปล่อย ลูกอุกาบาตไฟเพลิงมรณะมาด้วย โอ้โห อะไรวะเนี่ย กระโดดหลบ เอือตกก้อนเมฆ อย่าเข้าใจผิดเกี่ยวกับเปลวเพลิงของข้านะ ข้าต้องการ ให้มัน มีความสนุกสนานเพลิดเพลินแค่นั้น นี่เพลิดเพลินเหรอไอ้เจ้า มังกร ตัวเขียว โอเค กระโดดแพรรี่ได้นะครับ แล้วก็ยิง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  เอาเป็น พลังปกตินะครับ น่าจะมีพลังโจมตี มากกว่า ปืน สำรองของเราไอ้นะใช้ท่าชุดใหญ่ครับ สามารถ หายตัวได้ชั่วขณะนะครับ ไอ้นะจัดการ ท่า super combo โอเคกลายร่างเป็นถ้วยยักษ์แล้วก็มีตัวเรืองแสงยิงยิงยิง กระโดดลูกหลบลูกอุกกาบาตไฟที่มันปล่อยออกมาจากปากโอ้ยระวังห่างที่มันทิ่มออกมาจากทางด้านล่างด้วยนะครับ โอเค มันหนีหายไปแล้วน่าจะเป็นการต่อสู้ ชั้นที่สองนะครับโอ้โห อาปากลิ้นยาวเลยแล้วมันก็ปล่อยกองทัพลูกไฟเดินออกมาโอ้โห พุ่งโจมตีขึ้นมา ทางด้านบนที่เราอยู่บนก้อนเมฆด้วยใช้พลังหายตัว แล้วก็ยิงยิงอัดไปที่ตัวของไอ้เจ้ามังกรสีเขียวเลยหลบ นี่นะใช้ท่าพิเศษชุดชุดใหญ่เลยครับจังหวะนี้ ต้องกระโดดอยู่บนก้อนเมฆเอือโอ้โหต้องระวังลูกไฟ ที่มันออกมาจากลิ้นไอ้เจ้ามังกรด้วย หายตัวเฮ้อโอ้โหน่ากลัวเหมือนกันครับขยายเป็น Cuphead ขนาดจัมโบ้เลยแล้วก็ยิงพลังโจมตีมัน ต้องหลบเจ้า ทหารลูกไฟให้ดีๆนะครับ โอเคเรียบร้อยแล้วระเบิดตูม น่าจะไปเจอร่างที่สามของมันกลายเป็นมังกรสามหัวโอ้โห ตอนนี้มี ฝนตกฟ้าคะนองฟ้าผ่าด้วยมันปล่อยลูกแก้วไฟออกมานะครับ ถ้าปล่อยไฟปกติอาจจะโดน น้ำฝนทำให้ดับไปได้นะครับเลยมันต้องใช้ลูกแก้ว เอามา บรรจุไฟเอาเมื่อกี้พ่นมันก็เป็นโอ้โห ที่จุด เตาแก๊สหรือเปล่าวะนั่นอ่ะโอโอเค ใช้ร่าง หายตัวอีกหนึ่งครั้งตีนะแล้วก็ยิง จัมโบ้ ช็อตใส่มันเลย โอเคแล้ว หลบไอ้ ถังแก๊สที่มันพ่นออกมาด้วยไอ้นะ โอ้โหพลังไฟหมดใช้ถังแก๊สเลยเหรอยิงยิงเอือเฮ้ยนี่พลังอะไรของมันวะเนี่ย หลบให้ดี กระโดดหลบยิงซัดไป โอ้โหปล่อยถังแก๊สมาอีกแล้ว เฮ้ยอะไรของแกวะเนี่ย ยิง ใช้ท่าหายตัวก่อนแล้วก็ยิงรัวๆเลย หลบลูกแก้วไฟของมันด้วย โอเคกระโดดหลบไปเรื่อยๆแล้วก็ยิงสู้ยัดมัน ใช้ท่าพิเศษโอเค กระโดดขึ้นไปบนก้อนเมฆเรื่อยๆเอาโดน ถังแก๊สมัน พ่นอีกแล้วครับ โอ้ยตกลงไปข้างล่างยิง super shot โอเค กระโดดไปบนก้อนเมฆเรื่อยๆเรียบร้อยครับน็อกเอาท์โอ้โห ตาเป็นรูปกากบาทเลยทีเดียว ระเบิดไปแล้วครับไอ้เจ้ามังกรตัวสีเขียวนะครับ โอเค มาดูผลสรุปกันนะครับในด่านนี้ ใช้เวลาไปทั้งหมด สามนาทีเจ็ดวินาทีนะครับ มาดูกันว่าเราจะได้เกรดอะไรเป็นเกรด C นะครับโอเค ก็ถือว่าพอใช้ละกัน เพราะว่าแพรรี่ไปได้ครั้งเดียวนะครับ เย้เรียบร้อยมีทางสะพานสายรุ้งเพิ่มขึ้นมาด้วย ได้บันทึกสัญญานะครับของเจ้ากริมแมทสติ๊กมาเรียบร้อยครับ โอเคประทับตา สัญญาลูกหนี้เรียบร้อย เอ้เจ้าหนู ลองมาดูการแสดงโชว์เล็กๆของฉันหน่อยไหมล่ะ มันเรียกว่า juggling อะนะ คล้ายๆกับการ parry อะ ที่เจ้าเคยใช้หลบหลีกศัตรูอยู่นั่นแหละ มันต้องอาศัยการฝึก ที่ค่อนข้าง หนัก แต่ในที่สุด ถ้าเจ้าฝึกได้มันก็จะไม่ยากคล้ายๆกับการว่ายน้ำแต่ว่าสักวันหนึ่งฉันอยากจะ สามารถ juggling ได้สี่รูปต่อกันเลยนะในแถวเดียวกัน คิดว่ามันจะเป็นไปได้ไหมล่ะ โอ้ยมาดูไอ้ นักแสดง มายากลนะครับกายกรรมในสวนสัตว์ใช่ไหม เล่น juggling นะครับโยนลูกบอล เอ๊ะตรงนี้ เหมือนจะมีด่านอยู่หนึ่งด่านนะครับ คุยกับเจ้า สหายเป็ดสามตัวนะครับในร้าน barber shop ก็เหมือนเดิมครับมันให้หาเป็ดตัวที่สี่ซึ่งเราก็เจอแล้วอยู่ในหุบเขาเข้าไปในด่าน Funhouse Frazzle นะครับ ก็คือ บ้านแห่งของเล่นแห่งความโกลาหล โอเคเดี๋ยวเข้าไปลุยกันเลย let's go
Now go!
โอเค Run and Gun อันนี้เป็นด่านปกตินะครับที่เราเล่นเพื่อสะสมดาวเอาไปใช้ซื้อของแล้วก็อัปเกรด ไอเทมนะครับ แล้วก็ พลัง ในการต่อสู้ต่างๆ เฮ้ยมันมีลูกศรที่ปรับแรงโน้มถ่วงได้เหรอเอือโอ้โหแล้วก็จะมีรถของเล่นและเราบรรดาตุ๊กตาสัตว์ของเล่นเดินมาเป็นทิวแถวเลยครับนี่เจ้าเป็ดไข่ล้าน นี่นะต้องยิงให้มันระเบิดครับ เราสามารถกระโดดแพรรี่ไอ้ลูกศรสีชมพูที่มีก๊าซสีชมพูอยู่ เพื่อ สร้างแรงโน้มถ่วงไปด้านบนหรือด้านล่างได้ โอ้โหเมื่อกี้ชนเจ้ารถของเล่นนะครับ เอ้ยแล้วจะไปไงวะเนี่ย ต้องยิงไอ้เป็ดไข่ลานให้ระเบิดก่อนใช่ไหม โอ้โหแล้วตีลังกากลับหัวอย่างนี้ เอือโดนเข้าจนได้ โอเคเอาเจอกำแพงตาเดียวครับมีฟันอยู่ด้านบนและด้านล่าง มันปล่อยไอ้เจ้ารถของเล่นออกมา ไม่นะ ยิงไปเรื่อยๆให้กำแพงมันระเบิดอุ้ยส่งจุ๊บมาด้วยเอาอยู่ได้ พวกเราไม่ใช่ของเล่นนะ โอเคมาลุยกันไหม Run and Gun โอเคยิงไอ้เจ้า เป็ดไข่ลานนะครับแล้วก็ขึ้นไป แรงโน้มถ่วงอยู่ด้านบนแล้วก็ยิงไอ้เจ้าเป็ดโอ้โหถ้ายิงไม่โดนก็ใช้ท่าร่องหนครับ เจอเหรียญหนึ่งเหรียญแล้วไม่ได้เก็บดาวนะครับพูดผิดเก็บเป็นเหรียญทองนะครับ ที่ไปซื้อของในร้านของเจ้าหมู ตาเดียวนะครับ คล้ายๆกับโจรสลัดเลยไอ้นะ ท่า super combo ยิง โอเค โอ้โหหายตัวครับจังหวะนี้ เป็นท่าที่มีประโยชน์ดีจริงๆเลย ยิงกำแพงตาเดียวแล้วก็มีปากสองปากครับ ไอ้นะ เฮ้ยระวัง มันส่งปากมาจัดการเรา จุ๊บๆกันเลยทีเดียว ไอ้นะกระโดดหลบไอ้เจ้ารถของเล่นด้วย ด้วยการใช้แรงโน้มถ่วงนะครับถ้าเจอไอ้เจ้ารถ ถ้ามันอยู่ด้านบนแล้วก็ยิงยัดเข้าลูกตาของไอ้เจ้ากำแพงไปเลย โอเคไอ้นะ แรงโน้มถ่วงไปอยู่ด้านบนครับรถมันวิ่งมากลับลงมาด้านล่างกระโดดหลบไอ้เจ้าปากจุ๊บๆแล้วก็ยิงอัดไปที่ ลูกตามันเรียบร้อยระเบิดปากอ้าแล้วก็ออกไปได้ครับเฮ้ย เจอ ป้อมปืนดาวนะครับโอเค โดน missile ครับ missile ขี่จักรยานตาเดียวมาโจมตีเราโอ้โหอะไรกันวะเนี่ย โกลาหล ยุ่งเหยิงเหมือนกับชื่อ ด่านนี้จริงๆเฮ้ยมาอีกแล้วโอ้โห missile ปั่นจักรยานตาเดียวมันกระโดดมาติดตามเราไอ้นะป้อมปืนรูปดาว ป้อมปืนปลาดาวนะครับ ไต่ไปด้านบน ดีกว่าเพื่อความปลอดภัยเฮ้ยมีตุ๊กตาไข่ลานสปริง อยู่ตรงนี้ด้วย โอเคครับเราต้องไต่ไปเรื่อยๆแล้วนี่อะไรวะเนี่ยทำเป็ดเหรอ โอเคไปต่อโอ้โหมันชุลมุนชุลเกอะไรขนาดนี้วะเนี่ย ไอ้ทำเป็ดโอ้โหโหยมีเป่าออกมาด้วย ยิงมันอัดมันไม่นะ หายไปซะ เฮ้ย แล้วมีอะไรวะเนี่ย เป็นเหมือนก้างอะไรสักอย่างนะครับมีลูกตาด้วยหมุนมาโจมตีเราเฮ้ยไอ้เจ้าทำเป็ดปล่อยคลื่นเสียงมาไอ้นะไอ้นะ ยิงยัดหายไปซะนี่ไง เหมือน โดรนมีลูกตานะครับโอ้โห เฮ้ยมีไมค์ด้วย อันนี้น่าจะเป็นด่านแห่งเสียงเพลงครับสเตจตอนนี้ เฮ้ยมีลูกศรด้วยอะไรของมันวะเนี่ยโอ้โหปล่อยลิ้นออกมายืดยาวเลยนี่แต่ยิงไปซะ เอาไปกิน jumbo shot super shot นี่นะหายตัวก่อน หลบรอยจุ๊บของมันด้วยกลับมาอยู่ด้านล่าง ใช้พลังหายตัวแล้วก็ยิงยิงยิงอัดไปที่ลูกตามันซะโหยลิ้นลิ้นโผล่มาขึ้นไปด้านบนโอ้โหด้านบนก็เยอะเจอไอ้เจ้าปากแดงมาโจมตีนะครับ มันจะยากเกินไปมุ้ย โอเค ยิงยัดลูกตาเลยเรียบร้อยระเบิดไปแล้ว กระโดดเข้าทะลุปากมัน ไปยัง ด้านหลังแล้วก็บราโวเรียบร้อยครับ โอ้โห เป็นด่านที่ยุ่งเหยิงแล้วก็ยากจริงๆครับสำหรับด่านนี้ Funhouse Frazzle นะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเก็บเหรียญทองไปได้กี่เหรียญนะครับเดี๋ยวเราจะ เข้าไปในร้าน ค้าของไอ้เจ้าหมูตาเดียวเพื่อทำการซื้อ อาวุธปืนเพิ่มเติมนะครับ โอเคเมื่อเรา ผ่านด่านไหนแล้วก็จะมีธงปักไว้นะมีสะพาน โผล่ขึ้นมานะครับตอนนี้ เมื่อ part ที่แล้วเราไปคุย กับชาวเมืองแล้วก็ได้รู้ถึงเกี่ยวกับบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับตรงนี้นี่ไง ตลอดการต่อสู้ของเจ้า และบทกวีของข้าเจ้าได้ตายไปทั้งหมดหนึ่งร้อยห้าสิบแปดครั้ง ในการต่อสู้ โอ้โห นี่คือมันบอก การตายหรือ game over ของเกมนี้ไว้ด้วยนะครับโอ้โหหนึ่งร้อยห้าสิบแปดครั้งเลยเหรอ เอ๊ะ เราไปในเกาะอิงเวลเกาะที่สามได้หรือยังเดี๋ยวลองเข้าไปหาเจ้า ราชาลูกเต่าสิ โอเค ลองไปคุยกับมันก่อน กดปุ่ม A เอ้า กลายเป็นใช้ท่าพิเศษซะงั้น รออยู่ตรงนี้นะ ไอ้เจ้าหนู หืม เจ้าจะออกไปจากเกาะนี้ไม่ได้จนกว่าเจ้าจะจัดการทวงหนี้ลูกหนี้ทั้งหมด ให้เรียบร้อยก่อน เข้าใจหรือเปล่า เจ้าเด็กน้อย รีบกลับไปซะ แสดงว่าเรายังจัดการลูกหนี้ใน Inkwell Isle ทู ไม่ครบนะครับ เดี๋ยวลองเดินตามหาดูสิ น่าจะขาดไปอีกสัก น่าจะขาดไปประมาณหนึ่งที่นะครับ เพราะที่เราดูดูแล้วก็เหมือนจะ เล่นเกือบครบหมดแล้ว ข้ามสะพานสายรุ้งไปสิ เดินลงมาด้านล่าง โอเค เดี๋ยวลองเข้าไปในร้านค้า ก่อนดีกว่า พอกครายเอ็มโพเรียมนะครับ มีอะไรให้รับใช้เจ้าหนูน้อย Runabout นะครับ เป็นปืนที่ สามารถคดเคี้ยวเลี้ยวโค้งได้ มีพลังโจมตีอยู่ใน อัตรา ปานกลางแต่ว่าระยะไกลมากนะครับ เหมือนเป็น ลูกปืนที่ยิงแล้วติดตามตัวคู่ต่อสู้ไป ไม่ว่ามันจะอยู่ด้านหน้าหรือด้านหลัง อันนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับ เราจะได้ไม่ต้องหันหน้าไปหาศัตรูบ่อยๆ โอเค เข้ามาติดตั้งใหม่เลยละกัน เป็นปืน สนับสนุนนะครับช็อต บี เปลี่ยนเป็น Runabout นะครับ พลังท่าไม้ตายชื่อว่า จัมโบ้นะครับ Jumbo Rebound โอเค อย่างอื่นก็เปลี่ยน ให้ครบนะครับ ใน skill ที่เราจำเป็นต้องใช้ เอ๊ะเหมือน ไอ้เจ้าพีระมิดตรงนี้ ยังไม่มีธงปักนะครับ โอเค น่าจะเป็นลูกหนี้อีกหนึ่งคนนะครับ ที่มีชื่อว่า The Jimmy The Great ในด่าน พีระมิด แห่งความ โกรธเกรี้ยวพินาศ สันตโล โอ้โห น่ากลัวจุงเบย นี่ชื่อบ้าอะไร ชื่อด่านบ้าอะไรวะเนี่ย โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเลยกับด่านนี้นะครับ น่าจะเป็นด่านที่มีพื้นหลังเป็นทะเลทรายแน่นอน ชื่อพีระมิดซะขนาดนี้ โอเคมาแล้ว เอาเจอกับไอ้เจ้า ยักษ์จินนี่เหรอ ในตะเกียงวิเศษหรือเปล่า โอเค ด่านนี้เราต้อง อยู่บน เฮลิคอปเตอร์นะครับ โอเค ใช้เป็นตอร์ปิโดไปโจมตีมันเลย นี่นะยัดใส่หน้าเลยมันเปิด กล่องวิเศษแล้วก็เอามีด มาโจมตีแล้วนะครับโอเค เฮ้ยกลายเป็นอะไรวะเนี่ย แท่นหินนะครับอัดไป ตรงแท่นหินที่มีรูปหน้ามันเลย นี่นะ ขอใช้ missile หลบกันหันที่เป็น ใบมีดด้วยนะครับ อัดไปเลยแล้วเราก็ออกไปจาก แท่นหินได้นี่นะบึ้ม โอเคมามาแผนไหนอีกโอ้โหหลุม เป็นโลงศพฟาโรห์นะครับมันปล่อยมัมมี่ออกมาแล้วก็ลูกตา วงแหวนด้วย โอ้โหตัวมันอยู่ในโลงศพมัมมี่นะครับ เอาตอร์ปิโดยัดไปไอ้นะ ตัวยังกับหอยทากเฮ้ยโลงศพฟาโรห์ ระเบิดไปแล้ว โอเคมาล่างไหนต่อก็เข้ามา กลับมาเป็นร่างเดิมแล้วครับเจ้ายักษ์จินนี่ เฮ้ยไม่ใช่ดิ กลายเป็น หุ่นเชิดพินอคคิโอนะครับ โอ้โหยิงปืนกลแล้วก็ลูกปืน สีฟ้ามาโจมตีแล้วด้วยโอ้โหแล้วหมวกมันก็มีเหมือนเม็ดถั่วสีดำนะครับระเบิดมาโจมตีแล้ว ต้องจัด missile ยัดหน้ามันซะ มาสิมาสินี่นะ ระเบิดไปแล้วไอ้เจ้าหุ่นเชิดพีน็อกคิโอ ร่างสุดท้ายหรือเปล่าไอ้เจ้าจินนี่ยักษ์ครับ มันปล่อย พีระมิดมาโจมตีเรา เปลี่ยนร่างเป็นตอร์ปิโดนี่นะโอ้ย มีขึ้น มิติสีดำด้วย ระวังให้ดี นี่นะอัดใส่หน้าเรียบร้อยน็อกเอาท์ระเบิดตูมเออเออสำลักไปที่มันดูดอยู่เลยครับไอ้เจ้า The Jimmy The Great นะครับ โอเคมาดูผลลัพธ์กัน ใช้เวลาไปทั้งหมดหนึ่งนาทีสี่สิบแปดวินาทีนะครับ เอช พี Bonus สอง slash สาม Skill Level สอง ดาวนะครับ Parry ไม่ได้เลยก็ได้เป็นเกรด B นะครับ ทุกครั้งที่เราเริ่มเล่นด่านไหนใหม่ก็จะทำการ บันทึกสถิติใหม่ทุกครั้งนะครับ เราสามารถกลับมาเล่นซ้ำเพื่อสร้างสถิติที่ดีได้ โอเคเรียบร้อยทำการปักธงครับ สนธิสัญญาลูกหนี้นะครับวิญญาณ The Jimmy the Great นะครับ ก็ได้จัดการมันเรียบร้อย โอเคก็เอาเป็นว่าใน part ที่ ห้า นะครับของเกมสุดหัวร้อน Cuphead เจ้าหัวถ้วยนะครับ ของสองพี่น้อง Cuphead และ Mugman นะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็ได้เลือกเล่นเป็น Cuphead อยู่ เกมนี้สามารถเล่น สอง คนช่วยกันสู้ได้นะครับ แต่ว่ามันก็จะมึนๆงงๆเล็กน้อยในการหลบ skill คู่ต่อสู้นะครับ โอเค เอาเป็นว่า มาเจอกันใหม่ในครั้งหน้านะครับ เราน่าจะเข้าไปในเกาะที่ สาม ของ Inkwell Isle ได้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็อย่าลืมมา ติดตามชมกันต่อด้วย ตอนนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วบ๊ายบาย OHYeaH.